สวัสดีค่ะทุกๆคน เอาล่ะ วันนี้นะคะหนูดีโชคดีมากคือเรามีพี่โพมาอยู่ด้วยแล้วพี่โพจะมาตอบคำถามทุกๆคนเลยนะคะร่วมกับหนูดีนะคะ เกี่ยวกับสวนผักอันนี้ เพราะว่าผู้ที่ผสมดินและออกแบบดินให้หนูดีนะคะ ก็คือพี่โพนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เป็น milestone milestone ที่ใหญ่มากของสวนอของหนูดีนะคะ นั่นก็คืออเรามีการปักไม้เพื่อจะเลือกต้นแม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยเวลาที่มันอร่อยมากแล้วเราซื้อมาแบบเป็นผักที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะ คือเป็นเมล็ดที่เรียกว่า heirloom เนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
เราจะสามารถเก็บเมล็ดต่อได้นะคะ ซึ่งเราจะเก็บต้นกินนะคะ เก็บใบกิน แต่ต้นที่เรามีการปักไม้ไว้นะคะ ก็คือเราจะเลือกเป็นต้นพันธุ์ที่เราจะเก็บเมล็ดนะคะ เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักเกาหลี แล้วเนื่องจากหนูดีไม่สามารถกลับไปเกาหลีได้อีกนานนะคะ ก็จะต้องมีการเก็บพันธุ์นะ ต้นนี้จะเก็บพันธุ์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเก็บพันธุ์ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเก็บพันธุ์เช่นกัน ส่วนเคลนะคะกำลังออกมาอย่างสวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังกินไม่ได้นะคะ รอให้โตอีกสักนิดนึง คุณเหมียวจุฑาทิพย์นานๆทีจะเห็นพี่ดีลงสวนผักนะคะ ใช่ค่ะหนูดีไปอยู่ที่กระบี่มา สี่สิบห้า วันค่ะ ก็เลยทำให้หนูดีแบบ ไม่ได้พาทุกคนลงสวนผักนะคะ เรามีหนูดีมีพ่อบ้านแม่บ้านอยู่สามคนนะคะ ที่เขาดูแลสวนผักให้หนูดีนะคะ แล้วเขาก็ลงผักให้ พอกลับมาผักก็เขียวฟูเลยนะคะอ่ะเราได้พี่โพมาแล้วนะคะ ได้พี่โพมาแล้วอ่ะพี่โพจ๋าหนูได้พาดูอันนี้นะคะ ที่มีการปัก ป้ายเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะตอบทุกคำถามค่ะ แต่เราจะขออนุญาตไม่เปิดเผยใบหน้านะคะ เพราะว่าด้วยจรรยาบรรณของผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะทำงานโทรมมาทั้งวันนะคะ ไม่ขออนุญาตเปิดเผยใบหน้าส่วนพี่โพนะคะ ก็ด้วยจรรยาบรรณของ introvert นางจะไม่เปิดเผยใบหน้าเช่นกัน แต่เราจะตอบทุกคำถามและพาดูทุกจุดในสวนแบบไม่กักเลยนะอะค่ะมาค่ะ อันนี้จะเอานี้หงายขึ้นนิดนึง ถ้ามันหันมาเป็นเอานิ้วเถิบนิด ถ้ามันหันมาเป็นเซลฟี่นะ กระโดดหนีกันเลยนะ ตัวใครตัวมันเลยนะพี่ อ่ะ เพื่อนๆ ถามได้ทุกอย่างในส่วนนี้ค่ะ ทุกเรื่องค่ะ แต่ถ้าถามว่าโสดไหมไม่โสดนะคะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ อ่ะ เชิญถามค่ะ คำถามแรกค่ะ คุณรัชนีค่ะ พื้นที่ปลูกเป็นปูนใช่ไหมคะ ก่อนลงดินรองพื้นด้วยอะไรคะ คำถามนี้ขออนุญาตให้พี่โพตอบค่ะ เชิญค่ะ
อ๋อเอ่อพื้นปลูกเป็นดินครับ
พาไปดูใกล้ๆเลยค่ะหนูเอาให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ
คืออันเนี้ยครับคือเราเราตอนแรกมันเป็นดินเอ่อ ดินไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเราใช้ดินของคอนโดที่เขาขุดเจาะคอนโดในกรุงเทพเนี่ยแหละครับมาถมก็เป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่ เอ่อเราก็เลยถมไปแล้วดินมันไม่ดีเราก็เลยไม่ปลูกอันนี้วิธีการแก้ก็คือเราก็อิฐเอาอิฐประสานเนี่ยครับเรียงขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม ชั้นเสร็จแล้วเราก็ เอาดินดีนะครับก็คือดินที่ซื้อเอ่อคลุกกับปุ๋ยหมักนะครับก็มาใส่แปลงเอ่อผักพวกนี้ครับผักสลัดผักเคลผักกาดขาวพวกนี้รากเขาจะไม่ค่อยลึก เอ่ออย่างมากก็ประมาณคืบหนึ่งอะครับเพราะฉะนั้นแปลงเราไม่ต้องลึกมากนะฮะแค่แค่นี้ครับอิฐประสานขึ้นมาประมาณสองก้อน สองสาม ก้อนเนี่ยครับแล้วก็ใส่ดินเข้าไปห่มดินให้ดีนะฮะแค่นี้ก็ปลูกได้แล้วครับ
โอเคค่ะ
ไม่ไปง้อดินข้างล่างเนาะ
คำถามถัดไปนะคะ มีอีกสองคำถามมาแล้วพี่โพ พี่หนูดีเอาเมล็ดผักจากไหนเหรอคะ แนะนำทีค่ะ เมล็ดผักของเรามีละอ่ะขออ่านคำถามด้วยนะ มีหนอนชอนใบบ้างไหมคะ ถ้ามีกำจัดยังไงคะ พี่หนูดีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยไหมคะอ่ะเรื่องเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวขออนุญาตตอบก่อนนะคะ หนูดีใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็คือเป็นของ ถ้าเป็นเมืองไทยง่ายสุด East West Seeds นะคะหรือว่าสอนแดงค่ะ เมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่า เอฟ หนึ่ง เนาะ คือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใช้กฎเมนเดลนะคะเเลี้ยงมาแบบ
เขาก็มี โอ พี เหมือนกัน
เขามี โอ พี หรือว่า Open Pollination เหมือนกันไหนพี่โพอธิบายว่า โอ พี กับ เอฟ หนึ่ง ต่างกันยังไงเนาะ ค่ะ ถ้าเป็นของต่างประเทศดีใช้เมล็ดพันธุ์ของ Seed Savers Exchange เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะคะ Seed สะกดตรงตัวเลยนะคะ จะเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นเมล็ดของ Seed Savers Exchange อ่ะเรียกยากจริงอ่ะอย่างเคลเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ heirloom ที่เขาเรียกว่า heirloom คือส่งต่อกันมาหลายร้อยปีเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์เก็บได้นะคะ ไม่กลายพันธุ์นะคะ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์แท้เนาะ คือ โอ พี ใช่ไหมพี่โพจ๋า
ใช่ครับ
โอ พี คือ Open Pollination นะคะ เก็บเมล็ดได้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม หรือแม่งก็เป็นเมล็ดของพี่โจน เมล็ดพื้นท้องถิ่นนะคะ ของศูนย์พันพันธุ์
เมล็ดซื้อตามตลาดก็ได้ครับ
หรือว่าซื้อตามตลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
คือถ้าไม่ซีถ้าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องว่าต้องเป็นพันธุ์แท้หรืออะไรเงี้ยครับก็คือ
เนาะ
เมล็ดที่หาได้ตามแผง
อ่ะ
สวนจตุจักรต้นไม้อะไรปลูกได้หมดเลยครับ
ถ้าไม่ใช่พันธุ์แท้ ถ้าไม่สนเรื่องพันธุ์แท้หรือเก็บเมล็ดต่อเนี่ย จริงๆเมล็ดอะไรก็ได้ค่ะ เจียตงเจียไต่ได้หมด แต่ว่าถ้าแคร์เรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อ ก็จะต้องเลือกเมล็ดออร์แกนิกที่เป็น heirloom เนาะ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นเมล็ด
จากเกาหลี
เกาหลีใช่ไหม อันนี้เป็นเมล็ดจากเกาหลีค่ะ เป็นซองเมล็ดผักรวมเราซื้อมาเนาะ ก็ซื้อมั่วๆ พอต้นไหนอร่อยเราก็จะปักไม้ไว้เก็บเมล็ดต่อนะคะ ทีนี้เนี่ยมีคนถามว่าตอนนี้เคลโดนหนอนชอนใบกินใบมาทาน
อ่าถ้าถามถามว่าเรามีหนอนไหมมีครับมีครับ
อ่ะ มีหนอนไหมอ่ะมีหนอนไหมอ่ะพี่โพตอบเลยอ่ะพาดูเลยพาดูหนอนเลยค่ะ
มีครับเยอะด้วยแต่ว่า
อ่ะอ่ะจัดการเรื่องหนอนยังไง
คือ
อันนี้คนถามเยอะมาก
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีหนอนเนี่ยมีครับแต่ว่าเราอาศัยหลักการ หลายๆอย่างครับ อันแรกก็คือ
ดินดิน
เราจะไม่ปลูกอะไรซ้ำๆกันในแปลงเดียวกันนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยเราก็จะมีหลายพันธุ์ ค้ากันค้ากันนะครับ จะไม่ได้ปลูกแบบอย่างเดียวก็คือ
เห็นไหมทั้งแปลงเนี่ยจะเหมือนกันไม่เหมือนกัน
เออเรา ไม่เหมือนกัน เราก็เราไม่ปลูกแบบอย่างเดียวทั้งแปลงอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนอนลงเนี่ยมันก็อาจจะกินเฉพาะบางต้นหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะงงๆหน่อย
มันจะไม่ลาม
มันจะไม่ลามไปมากเท่าไหร่นักเอ่ออันที่สองก็คือแต่ละแต่ละฤดูครับเราแต่ในหนึ่งแปลงเราจะปลูกไม่ซ้ำกันสมมุติว่าถ้าเราปลูกสลัดตรงเนี้ยปลูกเสร็จแล้วเราก็จะโละสลัดแล้วเราจะปลูกอย่างอื่นที่ไม่ใช่สลัดอย่างเช่นคะน้ากวางตุ้ง อ่าฟักทองอะไรเงี้ยครับเพื่อจะสลับไปเรื่อยๆนะครับอันที่สามก็คือเราถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเห็น เอ่อเพลี้ยนะครับคือคือปกติต้องอธิบายก่อนว่าทุกเพลี้ยหรือหนอนพวกนี้มันจะเริ่มมาตอนที่ผักเนี่ย เอ่ออ่อนแออย่างเช่นถ้ามันแก่เกินไปแล้ว เราไม่ตัดเราปล่อยให้มันแก่ให้มันโทรมเนี่ยอันนี้คือเพลี้ยมันจะเริ่มมาเมื่อตอนที่ เอ่อผักมันกำลังแข็งแรงนะครับกำลังแรกรุ่นเนี่ยครับเก็บกินได้พวกนี้เอ่อหนอนจะไม่ค่อยมากวนเท่าไหร่เพราะว่าดินดีอันนี้สำคัญมากถ้าดินดีเนี่ยผักก็จะแข็งแรงหนอนเพลี้ยจะรบกวนน้อยเพราะฉะนั้นปัญหาแรกไอ้ที่ควรแก้เลยก็คือปัญหาดินครับก็คือพยายามเราทำดินของเราเนี่ยให้ให้แข็งให้อุดมสมบูรณ์ไว้ก่อนผักก็จะแข็งแรงเองปัญหาก็จะน้อยตามมานะครับอันที่สองก็คือเราต้องปลูกเยอะๆเออคือถ้าปลูกน้อยเนี่ยผักลงนิดเดียวมันก็หมดแล้วใช่ไหม <laughs> แต่เนี่ยเราปลูกกันเยอะเนี่ยคือต่อให้หนอนหรือผักเออหนอนมากินต้นสองต้นเนี่ยเราไม่แคร์ก็ปล่อยไปแล้วเด็ดใบออกอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ยังเหลือต้นอื่นเพียบเลยพูดง่ายๆคือใช้ใช้จำนวนเข้าว่าแล้วก็ปลูกมันเยอะๆเข้าไปเลย อันที่สามก็คือถ้าถ้าหนอนมันลงแล้วจริงๆเนี่ยเราก็จะเริ่มฉีดน้ำหมักครับก็คือเป็นน้ำหมักรสจืดหรือน้ำหมักพวกแบบ สมุนไพรหรือเอ่อพวกรารานะครับเมทาไรเซียมซึ่งเป็นเอ่อเป็นราที่ approve ให้ใช้ในส่วนออร์แกนิกนะครับก็คือพวกนี้มันจะมันจะไปจับกับหนอนแล้วก็จะขึ้นในทางเดินอาหารของหนอนแล้วก็ทำให้หนอนตายไปเป็นวิธีกำจัดแมลงแบบออร์แกนิก นะครับซึ่งเขา approve ก็มีหลายวิธีครับก็พยายามแต่หลักๆก็คือพยายามปรุงดินให้แข็งแรงให้อร่อย <laughs> ปรุงดินให้อร่อยแล้วก็ผักก็จะแข็งแรงด้วยตัวเอง
ผักจะ happy อ่ะโอเคค่ะพี่หนูดีมีเมล็ดเคลพันใบหยิกแบ่งไหมคะ
เม็ดเคลเอ่อเราคือเราซื้อครับเอ่อเราไม่ได้มีเก็บไว้จริงๆนะครับเอ่อแต่ว่าเคลตอนนี้เมล็ดเคลหาง่ายหาง่ายมากเลยครับคือลองไปตามอินเทอร์เน็ต เอ่อ แล้วก็ search เนื้อเมล็ดพันธุ์เคลเนี่ยโอ้โหมีขายกันเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็เราไม่ต้อง
เนาะ
เราไม่ต้อง
อย่าเก็บไว้เยอะ
เอออย่าเก็บไว้เยอะ
เด็ดขาดเนาะ
ใช่ซื้อมาซองทีละซองก็พออย่าซื้อไว้เยอะครับเพราะเม็ดพวกเนี้ยเขาเขามีอายุจำกัดนะฮะ
คือพี่โจนจันไดอะค่ะเคยสอนหนูดีไว้ว่า
นี่มันเคลแดงเนอะนี่
วิธีอันนี้เคลแดงวิธีการเก็บเมล็ดให้ดีที่สุดคือปลูกแล้วก็เก็บเม็ดไว้สำหรับฤดูกาลถัดไปซึ่งนั่นคือสิ่งที่ธรรมชาติทำเนาะอย่าซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นเยอะเกินไปค่ะ
อันนี้ Red Russian คือเม็ดเคลเนี่ยเอ่อปลูกรอบเดียวเนี่ยอยู่ได้ไม่นานเลยเพราะว่าเคลพวกนี้อายุมันยืนครับเราก็เวลาเขาโตไปเนี่ยเเราไม่ตัดทั้งต้นนะเราจะเด็ดแค่ใบล่างๆครับแล้วก็มาทานซึ่งต้นเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยต้นก็อยู่ได้เป็นปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเพาะเม็ดซ้ำๆบ่อยๆนะฮะ
เนาะโอเคพี่โพพาไปดูแปลงอื่นบ้างแล้วอยากให้พี่โพตอบคำถามว่า
อืม อ่า
หอยอ่ะนี่ค่ะหอยทากที่บ้านเยอะมากพากันมากินผักเป็ดโกรนหมดพี่โพผักเป็ดพาไปดูผักเป็ดเลยอ่ะแปลงผักเป็ดของเราพาไปเลย
อ่ะผักเป็ดผักเป็ด ผักเป็ดนี่รู้สึกเป็นวัชพืชอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับเพราะว่ามันขึ้นแบบ
อ่า
ฟูฟ่องบะหึ่มมากมีคำ
อืม
มีคำว่าบะหึ่มป่ะแต่ว่า
มาฮึ่มค่ะ
นั่นแหละก็คือผักเป็ดเนี่ยฮะ
นั่นแหละ
จะเห็นว่าถ้าดูใกล้ๆนะครับหนอนหนอนกินเพียบเลยครับ เนี่ยฮะมีหนอนเหมือนกันมีมีรูมีอะไรแต่คือเราเอาเขาเรียกอะไรอ่ะเราเอาจำนวนเข้าว่าเนอะมันก็จะมีบางช่อนั่นแหละที่ที่อาจจะพอกินได้โดยที่ที่ไม่มีหนอนเราก็เลือกเหล่านั้นแต่เห็นว่าผักเป็ดเนี่ยครับมันขึ้นง่ายมากแล้วก็ใบเนี่ยนี่ไม่ได้บำรุงอะไรเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยมีหญ้ามีเยอะขึ้นไปหมดเลย
อ่ะ
แต่เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติของมันเนี่ยครับมันขึ้นง่ายมากๆเลย
แต่ว่า มันสู้ชีวิตอะ
ใช่และเราเราก็เด็ดเวลาเราทานเนี่ยเราเราก็เด็ดแล้วเด็ดมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ลิดใบไปกิน
อ่ะเด็ดยังไงคะอ่ะเด็ดอย่างนี้ อ่ะกิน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 
อ่าลิดใบกิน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 ไปพอเหลือพอเหลือก้านเนี่ยครับเราก็ เอามาปักต่อ
ปักจะกันน้ำไว้
ปักจากกันน้ำไว้ดูเล่นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับก็จะเห็นรากงอกออกมาตามตามข้อนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาลงมาปักต่อได้เลยก็คือยิ่งกินก็ยิ่งได้เยอะอะฮะโอ้โหมีที่ไหนเนาะ
จริงจริงจริงอันถัดไปหนูดีอยากพาทุกคนมาที่นี่พี่โพ เพราะว่ามีคนถามว่าคุณอ้อมมี่ถามว่าพี่หนูดีกับพี่โพหมักดินปลูกเองไหมคะหมักยังไงคะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูตรงนี้แล้วหนูจะหันหันกล้องเดี๋ยวทุกคนหนูดีจะพาไปดูจุดหนึ่งนะคะที่อันนี้เป็นนวัตกรรมสวนผักของดีนะคะที่พี่โพได้กรุณาไปทุ่มทุนสร้างมามันอยู่ในเข่งตรงนั้นและมันคืออะไรเดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้พี่โพเนาะแพงหน่อยหลักหมื่นแต่คุ้มนะคะมาดูใกล้ๆกันตรงนี้เลยใช้พี่โพเป็นคนอธิบาย
อ่า อ่า โอเค
หมักดินเองไหมหมักเองค่ะในนี้คือถังปูนเก่าของเรานะคะที่เราเอามาปลูกต้นกล้าเนาะแต่ว่าอยากให้มาดูเข่งตรงนี้ก่อนในเข่งเนี้ยคือหัวใจสำคัญของสวนผักเราเลยนะคะเนื่องจากมันเป็นไอเดียของพี่โพดีขอให้พี่โพเป็นผู้อธิบายเองดีจะหดอันนี้ให้สั้นลงอ่ะเชิญค่ะพี่โพมันคืออะไร
ครับคือปัญหามันก็คือสมมติเรามีแปลงผักใช่ไหมครับแล้วเราก็ปลูกไปเสร็จแล้วก็ตัดกินปัญหาคือเวลาเราเอาเอ่อผักรุ่นใหม่มาลงเนี่ยมันจะไม่ค่อยงามแล้วเพราะว่าผักรุ่นก่อนเนี่ยก็จะดูดสารอาหารไปดูดปุ๋ยไปดินที่เหลืออยู่มันก็จะไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเราก็เลย เอ่อแทนที่เราจะไปซื้อปุ๋ยเคมีอะไรมาใส่ฮะเราก็อาศัย ทำเองนะครับเราก็ซื้อแค่ขี้วัว แล้วก็อันเนี้ยครับเรามีต้นกล้วยนะฮะคือกล้วยเราเนี่ย
อ่ะพามาดูกล้วย
กล้วยเรามีค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยฮะสมมติว่าเวลาเขาออกเครือแล้วเนี่ย เราก็ต้องตัดต้นแล้วเพราะว่าต้นเขาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร
เขาให้หนเดียวเขาให้เครือหนเดียว
อ่าเขาให้หนเดียว เราก็จะเอากล้วยเนี่ยครับมาเข้าเครื่องบดใบไม้แล้วก็
พี่โพซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่บอกก่อนเครื่องบดใบไม้ของพี่
เครื่องบดใบไม้เนี่ยครับมันมีหลายหลายรุ่นมากเลยแต่ว่าที่เราซื้อมาก็หลักหมื่นเนาะ
มาดูใกล้ๆเลย
เอ่อ
จากพี่โพซื้อมาจากงานงานเกษตรแฟร์
จาก จากงานเกษตรแฟร์นะครับงานเกษตรแฟร์คือเขาจะมี เป็นบริษัทที่ในเมืองไทยนี่แหละครับ คือเขาทำเองแล้วเขาก็ซ่อมเองอยู่แถวรังสิตเนาะ
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้ให้ maintain ง่ายครับ ไม่ต้องส่งไปที่ไหนมากมายก็อยู่แถวรังสิตแล้วก็มีอะไรก็ซ่อมได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆเลยครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เราเราจะตัดต้นกล้วยหรือตัดกิ่งพวกใบมงใบไม้ ใบมะม่วงอะไรเงี้ยฮะทิ้งแล้วก็ต้องจ้างกทมมาขนรถ รถหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นะค่าขนไปทิ้ง แต่ตอนหลังๆเนี่ยเราก็ทุ่มทุนก็สร้าง เอ่อ
ซื้อ
เออซื้อซื้อซื้อเครื่องบดใบไม้แล้วก็บดเลยฮะแล้วบดออกมารวมถึงต้นกล้วยเป็นอย่างเงี้ย
บดออกมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูสิเนี่ยดูสิ
แล้วเราก็คลุกกับขี้วัวนะครับแล้วเราก็เอาไปลงแปลงคุมแปลงไปเลยเนี่ยฮะ
อ่ะพาไปดูแปลงพี่มีอันนี้เป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นะคะอ่ะเป็นยังไงพี่อธิบายแปลงที่มีสองแบบ
อันนี้ก็คือหลังจากที่ที่เราบดต้นกล้วยแล้วเราคลุกกับสมขี้วัวเราก็โรย โรยทับไปเลยนะครับอย่าไม่ต้องโรยหนามากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนก็โรยประมาณสักนิ้วหนึ่งเนี่ยครับสองนิ้ว ก็โรยปิดทับไปเลยเมื่อก่อนเนี้ยแปลงนี้จะมีพวกวัชพงวัชพืชขึ้นก็โรยทับมันไป นะฮะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยครับเป็น layer ไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆย่อยสลายในตัวมันเองแล้วก็ทำเป็นปุ๋ย ให้กับต้นไม้ไปในตัวเลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อดิน หรือซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เลยครับ
ใช่ ทีนี้เนี่ยมีคำถามเพิ่มเติมพี่โพขาอ่ะอันดับแรกใครดูอยู่ถึงตอนนี้ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณทุกคนนะคะแชร์กี่กลุ่มก็ได้เพื่อให้คนเมืองเนี่ยหันมาปลูกผักให้มากที่สุดค่ะ
อ่านี่ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเห็นแต่ผักสวยๆอ่านี่ดู
อ่ะมีของพิเศษอ่ะเดี๋ยวให้ดูผักไม่ดีบ้าง
เนี่ยไหมครับอันถามว่ามีหนอนไหม
อ่ะ
มีครับเยอะด้วย ก็อันนี้จะเห็นว่าเห็นไหมครับเป็นผักกาดขาวที่เริ่มแก่แล้วนะฮะแก่ยังไงก็เริ่มจะเห็นจากว่าเออใบเนี่ยใบมันเริ่ม ใบมันเริ่ม เหลืองแล้วนะครับแล้วก็เริ่มซีดเนี่ยก็คือสุขภาพเขาไม่แข็งแรงแล้วล่ะพอไม่แข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหนอนมาโจมตีแบบเนี้ย อันนี้ก็คือมัน เราเราเรากินช้าไปเนอะก็คือเนี้ยก็ต้องตัดทิ้งแล้วล่ะหรือไม่ก็เอาไป เอาไปหมักปุ๋ยละเพราะว่าเขาเริ่มอ่อนแอแล้วหนอนก็เริ่มโจมตีเราก็ต้องโละแล้วล่ะเนี้ย
อ่ะพี่โพขามีคำถามอีกด้วยมีคำถามถึงหอยเจดีค่ะพี่โพหอยเจดีมีไหมพี่โพจัดการกับหอยเจดียังไง
หอยเจดีเหรอเราไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยที่เนี่ยไม่ค่อยมีหอยเท่าไหร่ครับไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่า
อ่า หรือว่าเพราะเรากั้นไอ้นี่ไหมเรากั้นไอ้ตัวนี้โอ๊ยนี่มีตั๊กแตนมีตั๊กแตน
อืมไม่ อ่านี่เป็นตั๊กแตน
มีตั๊กแตนตัวเล็กๆน้องจะมาอยู่ในสวนผัก
อืม
นะคะแล้วก็อันนี้มีอะไรมีอะไรอยู่ในนี้
นี่มีมีตัว เอออันนี้อันนี้เป็นแมลงอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวพาดูพาดู
ตัวเนี้ยเป็นแมลงที่เป็นศัตรูพืชนะครับมันจะอยู่ในตระกูลเอ่อ เอ่อแมลงที่ดูดน้ำเลี้ยงจากจากผักนะครับ
อ่ะ
เขาเรียกเป็นสควอชบัคหรืออะไรต่างคือมันจะชอบดูดน้ำพวกแตงกวาพวกมะระพวกอะไรที่เป็นผลๆนะฮะ
อ่ะหนูต้องทำไงหนูจับออกไปเลยไหม
จริงๆเนี่ยก็ควรจะจับไปแล้วก็
จับแล้วนะ
เออแต่มันจะเหม็นมากเพราะฉะนั้นอย่าบี้นะ
ไม่บีไม่บีอ่ะเดี๋ยวจับละนี่อย่างนี้นะคะ
<laughs> จะจับไปปล่อยที่อื่นหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวดีจะจับไปปล่อยที่ต้นหน้าบ้านค่ะ
เออ
คือเรามีสวนที่ไม่ใช่สวนผักเราไม่กินใบเดี๋ยวจับน้องไปปล่อยที่สวนหน้าบ้านอ่ะพี่โพพาทุกคนดูเดี๋ยวหนูพาน้องไปปล่อยก่อน
อ่ะ อ่ะ
อ่ะมีคนถามอีกพี่โพ อ่า มี เคลใบหยิกต้องทานก้านไหมคะพี่โพคะเขาซื้อมาทานทานก้านได้ไหมคะพี่โพพาไปดูก้านกับใบหน่อย
ก้านเนี่ยก้านเขาจะแข็งครับก็เดี๋ยวนะก้านใบหรือก้านต้น
ก้านต้นเลยก้านทั้งต้นทั้งใบเลย
ถ้าก้านต้นเนี่ยไม่ทะไม่ จริงๆถ้าจะปอกเปลือกทานเหมือนก้านคะน้าก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมเพราะมันแข็งนะครับส่วนใหญ่เราก็จะจะเด็ดเป็นใบมากกว่าเนอะตัดเป็นใบมาเนี่ยครับแล้วก็เอาไปปั่น หรือเอามาทำสลัดก็ได้ก็คือเนี่ยครับสมมติว่าอันเนี้ยอุ๊ยมีแมลงนี่เป็นใบนะฮะเราก็จะตัดมันประมาณตรงเนี้ยครับ แล้วก็เว้นต้นไว้เพื่อจะให้ต้นเนี่ยเขาโตต่อแล้วเราก็คอยริดใบไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าโอเค
เนาะแล้วก็มีมีคำถามเรื่องจุลินทรีย์ค่ะพี่โพ พี่โพมีการทำน้ำหมักไหมคะน้ำหมักต่างๆน้ำหมักรสจืดน้ำหมักอะไรพี่โพหมักอะไรบ้าง
น้ำหมักก็มีครับแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลารดน้ำไหลเนอะ ก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ใช้แต่จริงๆถ้ามีจะดีมากก็คือน้ำหมักรสจืดเนี่ยก็คือเอา เอาต้นกล้วยที่สูงไม่เกินเมตรหนึ่งอะครับเอามาบดนะครับแล้วก็หมักรวมกับ เอ่อกากน้ำตาลนะฮะแล้วก็ เอ่อพวกยาคูหรือนมเปรี้ยวเนี่ยแหละครับแล้วก็หมักไว้ประมาณสามเดือน เอ่อนั่นก็คือเป็นเป็นน้ำหมักรสรสจืดแล้วก็เอามาเจือจางแล้วก็พ่นอันนั้นก็จะเป็นช่วยในการที่จะแบบเอ่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในดินแล้วก็ย่อยสลาย นะครับเอ่อมีคนถามว่ารดน้ำบ่อยแค่ไหนตอนนี้ครับคือรดน้ำวันละครั้งเอ่อช่วงเย็นนะครับเพราะว่า เอ่อเนี่ยหลังจากที่เราเอาเอา ใบไม้บดกับต้นกล้วยบดที่มันคลุกปุ๋ยเนี่ยครับแล้วเอามาเอามาโปะมาห่มดินเนี่ยฮะ มันลดการรดน้ำลงไปได้เยอะเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ด้านล่างความชื้นเนี่ยเก็บไว้ด้านล่างมันจะไม่ระเหยไปเหมือนเหมือนดินเปลือยๆแบบนี้ครับดินเปลือยๆเนี่ยถ้าตอนไหนที่แดดแรงมากๆเนี่ยคือตอนเย็นมาจะเห็นว่าผักมันแบบฟุบเลยแล้วก็ดินจะแห้งเลยแต่ว่าอันไหนที่ห่มไว้แบบเนี้ยคือเราเราขุดลงไปนิดนึงเนี่ยดินมันก็ยังชื้นอยู่ไม่ต้องรดน้ำเยอะเท่าไหร่ครับ
โอเคเลย แล้วก็มีคนค่ะบอกว่า อ่าพี่โพขาอันหนึงที่คนถามเยอะมาก ก็คืออ่า เรื่องของดินคุณภาพของดินของเราพี่โพคิดว่าคุณภาพของดินในสวนของเรามาจากอะไรบ้าง
คือดินเนี่ยสำคัญมากๆมากๆสำคัญที่สุดเลยครับตามหลักกสิกรรมธรรมชาตินี่คือเขาบอกว่า เราต้องเลี้ยงดิน ให้ดินไปเลี้ยงพืชไม่ใช่เลี้ยงพืชนะครับเราต้องเลี้ยงดินแล้วดินเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงพืชเราเองซึ่งอันนี้จริงมากเลยสังเกตว่าถ้าดินไม่ดีเนี่ยปลูกอะไรมันก็มันก็ไม่งามนะเป็นโรคเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าดินดีเนี่ยปัญหามาลงแมลงอ่ะจะน้อยน้อยลงกว่าเยอะมาก
เนาะอ่ะแล้วก็มีคำถามจากคุณวนาทิพย์พี่โพตอบไปแล้วหรือยัง บอกว่าเคยลองเพาะเมล็ดค่ะ
อ่า
พอย้ายลงดินแงกเลยไม่โตค่ะ ตายหมดอ่ะพี่โพกระบวนการเส้นทางเส้นทางการเงินของพี่
คือ
มันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้มันก็ต้องดูว่าปัจจัยว่าดินที่เราย้ายไปอันแรกอ่ะมันดีหรือเปล่าดินเป็นกรดไหมเป็นอะไรอันที่สองก็คือต้องดูว่ามันร้อนไปหรือเปล่าถ้ามันร้อนไปสมมติว่าเราเพาะต้นกล้าอ่อนแออ่อนแอครับแล้วเราเอาลงดินเลยลงตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเนี้ยแน่นอนไม่รอดครับก็คือเราก็ต้องเราก็ต้องดูด้วยว่าเราต้องหาสแลนมาห่มให้เขาเหมือนกับแบบเอาเด็กอนุบาลอะเอาเด็กเอาเด็กอนุบาลมาลงแปลงเนอะ
ต้อง babysitter หน่อย
เขาก็จะเขาก็จะค่อนข้างอ่อนแอ delicate หน่อยก็ต้องคอยระวังหน่อยดินก็ต้องดีอ้อ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือขี้วัวเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องระวังเราเราเรียนรู้ด้วย
อ๋อไม่เหมือนกัน พาไปดูแปลงนู้นหน่อย
ด้วยด้วย หยาดเหงื่อและน้ำตาของตัวเองตอนแรกเราก็เห็นว่าขี้วัวยี่ห้อหนึ่งเนี่ยโอ๊ยถูกจังเลย
นี่นี่แปลงนี่นี่นี่
ก็ เราก็แบบไปสั่งมาเนอะสั่งมาเยอะแยะเลยปรากฏว่า ต้นไม้ตายหมดเลยคือใส่ไปใบ เหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ work อ่ะแต่ว่าถ้าเอาขี้วัว ที่แบบ สมมติแม่บ้าน ไปเก็บมาจากต่างจังหวัดบ้านเขามาใส่เนี่ยโอ้โหงามเชียร์ทั้งทั้งที่ก็ใส่ในสัดส่วนเดียวกันนะครับ
ต่างจังหวัด
เอ่อปรากฏว่าซึ่งเราก็มารู้ทีหลังว่า
นี่มาดูผักนี้ใกล้ๆด้วยระหว่างที่พูด
ขี้วัวที่มาจากฟาร์มบางแห่งเนี่ยครับเขาจะใช้โซดาไฟล้างคอก เพราะฉะนั้นขี้วัวที่มันออกมาที่เขาเก็บมาเนี่ย มันจะเป็นด่างที่แรงมากแล้วใส่ผักยังไงเนี่ยก็คือเดี้ยงตลอด
เดี้ยง เดี้ยงเพราะฉะนั้นขี้วัวทุกที่ไม่ได้เหมือนกันทุกที่นะทุกคน
เพราะฉะนั้น ใช่ต้องต้องระวังมากๆขี้วัวเนี่ยครับซื้อจากที่ไหนก็ต้องถามเขาก่อนว่าใช้โซมีโซดาไฟหรือเปล่า
อืม ใช
ถ้าถ้ามาจากฟาร์มวัวนมหรืออะไรพวกเนี้ยก็ระวังนิดนึงเพราะว่าฟาร์มพวกเนี้ยหลายที่เลยครับเขาใช้พวกโซดาไฟหรืออาจจะใช้พวกสารฆ่าเชื้อทั้งหลายแหล่เนี่ยล้างคอกแล้วมันก็จะปนมากับขี้วัวอันนี้ต้องระวังมาก
่ ใช่ เดี๋ยวพาไปดูเคลนิดนึง
อืม
เพราะมีคำถามเกี่ยวกับต้นเคล
อ่า
เดี๋ยวเราอ่ะระหว่างนี้ก็สามารถดูทางเดินไปได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าเราทำแบบประหยัดนะคะ คือใช้ของเหลือหมด ยกเว้นอันเดียวที่ซื้อเพิ่มคือเจ้าตัว
แค่ตัวอิฐ
อิฐประสานเนาะ แต่ว่าทางเดินนี่ไปขอเก่ามาจากบ้านคุณพ่อคุณแม่พี่โพบ้านหนูดีบ้างอะไรบ้าง
อืม เป็นธรรมดาเนาะ
เนาะอ่ะค่ะพี่โพมีคำถามเรื่องเคล ระหว่างที่เดินไปถึงทางเคล
อ่ะเคล
เขามีคนถามว่า อ่ามดคันไฟชอบมาทำรังในดินค่ะ แก้ไขอย่างไรคะ ดินมีมดแดงแก้อย่างไรคะ เชิญค่ะ
คือดินที่มีมดแดงพวกเนี้ยครับเขาจะแสดงว่ามันไม่ค่อยผ่านการพรวนนะไม่ค่อยมี activity เท่าไหร่มันจะนั่งนิ่งๆเขาก็เลยมาทำรังแต่ถ้าเกิดเรามีการพรวนดินใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวอะไรอยู่เรื่อยๆครับเขาก็จะไปเองเพราะว่าเขาไม่ชอบมีอะไรมารบกวนบ่อยๆเหมือนกัน
พาไปที่ต้นเคล อืม ไม่มีกิจกรรม อ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ผักที่เป็นกำลังนำเทรนด์อินเทรนด์ผักแฟชั่นของเราก็คือเคล มีคำถามมาว่าปลูกเคลยังไงก็ไม่สวยไม่แข็งแรงไม่
เอว
happy ไม่มีความสุข เส้นทางการเดินทางของเคลเป็นยังไงบ้างคะพี่โพเคลของ
เคลเนี่ยครับต้องบอกไว้ก่อนเลยเขาจะโตช้ากว่า ผักอื่นๆมากโตช้ากว่ากวางตุ้งโตช้ากว่าผักสลัดเพราะฉะนั้นตอนแรกๆนะครับที่เวลาเพาะเม็ดอาจจะเห็นว่าอุ้ยเขาโตช้าหรือไม่ยอมโตหรืออะไรแต่
เขามีเวลาเก็บอาหารกับ ไม่ใช่
แต่ถ้าเราเราชัวร์ว่าดินเราดีอากาศแล้วก็แสงเราได้เนี่ยคือก็ให้เวลาเขาเขาจะโตช้ากว่าแต่ว่าไอ้การโตช้าของเขาเนี่ยมันเป็นผลดีเพราะว่าเขาจะมีเวลาในการเก็บสะสมสารอาหารในตัวเองเยอะมาก มันถึงเอ่อมันถึงมีสารอาหารที่
เยอะกว่าคะน้า
ที่เยอะไงครับกว่าคะน้ากว่าผักสลัดเพราะว่าพวกพวกคะน้าสลัดพวกนี้โตปุ๊บปุ๊บปุ๊บสี่ห้าวันเก็บกินได้แล้วใช่เขาก็มีเวลาไม่มีเวลาสะสม
เป็นผักอายุสั้น
สารอาหารในตัวเขาเองแต่ว่าเคลเนี่ยครับคือมันโตแบบ
เนาะ ดูเนี่ยให้ลองให้ดูใบใกล้สีแข็งแรงมาก
มันโตแบบ ช้านะฮะแล้วก็นานๆกว่าจะได้ตัดทีนึงแต่ว่าผลก็คือว่ามันแต่ละใบเนี่ยครับก็จะมีสารอาหารที่ค่อนข้างเยอะ อืม
มากๆเลยเนาะอ่ะพี่โพมีคำถามค่ะเราสามารถดินที่สวนหนูมีปลวกทำยังไงดีคะและเราสามารถใช้ขี้ไก่จากฟาร์มไก่ได้ไหมคะ
ใช่
นี่
ดินที่มีปลวกเนี่ยครับ
นี่ให้ดูให้ดูเคลแดงนี่ไปด้วย
คือปลวกเนี่ยจะทานเอ่อ
นี่เคลแดง
ซากต้นไม้ตายเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อเยื่อที่เป็นเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงเราก็แค่พรวนดินใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวใส่อะไรไปตามปกติเลยครับเขาจะทานเฉพาะพวกไม้ที่ผุพังอะฮะเขาจะไม่กินผักที่ที่ที่มีชีวิตอ่าใช่
เขาไม่มายุ่งกับผัก นะคะเอาระวังยุงมาขึ้นยืนขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีคำถามเพิ่มด้วย
อ่ะ ขี้ไก่ ได้แต่ว่าต้องหมักก่อนเพราะว่าไก่พวกเอ่อขี้ไก่
ขี้ไก่เค็มมาก
ขี้ไก่สดพวกนี้จะเค็มมากเราก็หมักกับเศษใบไม้นะฮะก็หมักไว้สักสักพักหนึ่งอะครับจนมันหายร้อนแล้วก็สักสองเดือนอะไรเงี้ยเราค่อยเอามาใช้ใส่แปลงแต่ว่าอย่าเอาไปเอาไปโรยเยอะๆในแปลงนะครับ
อ่ะเพาะกล้าเคลแล้วใบมีหนอนมาทานทำยังไงดีคะต้นกล้าของเคล
ก็อาจจะเอาฝาชีปิดไว้
ใช่ใช่ถ้ามีหนอน
<laughs> หรือกางมุ้งหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าต้นอ่อนนี้มันจะมันจะค่อนข้างบอบบางฮะเราก็ต้องประคบประหงมเขาหน่อยถ้ามันมีแมลงมีอะไรก็แสดงว่าเราต้องหาอาจจะเอาเป็นมุ้งไนล่อนหรือจะเอาเป็น
กางมุ้ง เนี่ย
เอ่อเอาเป็นมุ้งกันแมลงอะไรเนี่ยครับมากางให้เขา
นะคะแล้วก็มีคำถามว่าใช้อะไรกำจัดแมลงดีคะไหนๆพี่ก็พูดเรื่องนี้แล้ว
กำจัดแมลงเนี่ยคืออันแรกก็คือ
หนูหนูหนูถือให้เลย
เราจะพยายามไม่ใช้ไม่ใช้สาร
ที่ปัดยุง
สารพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้นะเพราะว่าอย่างแรกคือมันแพงและอย่างที่สองก็คืองานมันเยอะขี้เกียจมานั่งฉีด
อืม
เพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่ทำได้ก็คือเราพยายามปลูกให้หลากหลายปรุงดินให้ดีแล้วก็แล้วก็แสงได้อะไรได้เนี่ยมันก็จะแข็งแรงเองแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ เราก็ใช้พวก
น้ำส้มควันไม
น้ำส้มควันไม้
้ยาเส้น
เอ่อยาเส้นเอ่อหรือแบบเอ่อเรามีน้ำหมักสมุนไพรเนอะที่ได้จากพี่ตุ้มสวนผักดาดฟ้าเขตหลักสี่ ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เอาจริงๆนะครับคือถ้าแมลงมาแล้วเนี่ย มันเอายังไงก็ถ้าเป็นออร์แกนิกเนี่ยก็เอาไม่อยู่
ก็ต้องต้องระวังกันไปเนาะ
อ่า แล้วก็ผสมกับเอ่อเชื้อเชื้อราที่ที่ใช้กำจัดแมลงแบบออร์แกนิกอะพวกเมทาไรเซียมหรือบลูเบเรีย
ซื้อเชื้อรามาได้เนาะ
อ่าพวกนี้ก็คือจะมีขายนะครับเป็นเชื้อราที่ใช้กำจัดแมลงแบบออร์แกนิกนะครับ
อ่ะโอเคและเคลปลูกกลางแดดเที่ยงจนเย็นได้ไหมคะพี่โพ
เคลพวกนี้ชอบแดดมากก็ชอบ full sun เลยครับแต่เขาชอบอากาศเย็นนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่า
เย็นและแดดแรง
เออถ้าเย็นแล้วแดดแรงเนี่ยโอ้โหงามมากแต่ว่าถ้าตรงไหนที่ร้อนมากๆอะฮะอย่างเงี้ยเราเราปลูก full sun คือเราเราไม่มีไม่มีสแลนไม่มีอะไรเลยแต่ว่าที่ผ่านมาอากาศมันยังเย็นอยู่ก็ยังโอเค
ไม่มีไม่ไม่มีหลังคาเลย
คือเอาจริงๆคือเคลอ่ะทนร้อนได้ดีกว่าทนน้ำขัง
อ่าเขาที่ทนไม่ได้คือหน้าฝนน้ำขัง
อ่า ที่ทนไม่ได้คือหน้าฝนคือถ้าแบบน้ำเยอะเกินไปเนี่ยถ้าถ้าร้อนเกินไปเขายังยังพอแบบโอเค recover ได้แต่เมื่อไหร่ที่น้ำเยอะเกินไปเนี่ย
ละลายเลยนะ
ละลายเลย
นางละลายเป็นเมือกเนี่ยนางจะละลายเป็นเมือก
เนี่ยละลายแบบนี้ ละลายแบบนี้
นี่นะคะ
กลายเป็น กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็น
กลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้วนะคะทุกคน
ใช่นี่คือแบบ คือเขาก็จะมีอย่างเงี้ยมี
นะ
moment ที่แบบร้อนมากๆเจอน้ำเยอะๆอะไรมันก็จะกลายเป็นผักอย่างนี้เลยคือแบบฟุบเลย
คุณเหม่งชนัดบอกว่าฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์บอกกำลังจะส่งผักไปให้นะคะรอนะคะเดี๋ยวผักคุณเหม่งมาจากกาฬสินธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโชว์ทุกคนมีคนถามว่าเอ่อพี่โพคะ
เลย
ส่วนผสมของดินปลูกวิธีปรุงดินค่ะอ่ะพาไปดูพาไปดูจุดปรุงดินของพี่โพหน่อยค่ะ
วิธีปรุงดินเหรอครับปรุงดินก็คือ เราก็พยายามใช้สารอินทรีย์เอ่อเอ่อสารอินทรีย์เยอะๆนะไม่ว่าจะมาจากเศษใบไม้ เอ่อเศษใบไม้บดหรือขี้วัวที่ผสมรวมกันนะครับแล้วก็หมักเอาไว้จนมันเย็นนะครับแล้วก็เราก็เอาไปใส่ในแปลงคือ
แล้วก็จะมีดินหนึ่งส่วนเนาะแล้วก็เศษซากอย่างเงี้ยซากพืชที่แบบอาจจะเป็นเอ่ออะไรนะเอ่อกากมะพร้าวแช่น้ำก็ได้แต่ของเราบังเอิญเรามีเครื่องสับเราก็จะสับจากเศษของในสวน
อ่า ครับ ใช่
แล้วก็จะมีมูลสัตว์หนึ่งส่วนนะคะก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ
อ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้อ่ะ
อ่ะมาดูอ่ะเขาอยากโชว์
แล้วเราก็มีเราก็มีปุ๋ยอีกอย่างก็คือเราหมักเศษอาหารที่เราทานแล้วอะครับ
โอ้ เศษอาหารจากในบ้าน
อ่ะถ้ามองดีๆเนี่ยอันนี้อันนี้มืดละ
อ่ะมืดแล้วเดี๋ยวดีฉายไฟให้
มืดละเนี่ยมองดีๆจะเห็นอันนี้ครับอย่างอันเนี้ย
ตลกมา
อันเนี้ยเป็นเปลือกมังคุดที่ตอนนั้นซื้อมากินใช่ไหมครับ
เออเปลือกมังคุดนี่หมักไม่ค่อยได้อ่ะหายไปละนั่นนั่นนั่น
อ่าหายไปไหนละ เปลือกมังอันนี้นี่นี่เปลือกมังคุดที่ซื้อมากินอ่ะแล้วก็เราก็เทกองรวมกันในวงบ่อ
ในคอมโพสต์เนาะ
เออแล้วก็
ปุ๋ยหมักวงบ่อ
ใช่แล้วก็ประมาณแล้วแล้วก็ตักออกมาผสมในดินนะฮะก็คือเป็น
หกเดือนเนาะ
เป็นเป็นเศษอาหารที่เราทานเหลือนะครับเศษผักผลไม้เศษอะไรที่ ที่เราทานในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละครับแล้วก็หมักมาแล้วก็กลายเป็นดินแทนที่จะไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเราก็
คืออาหารมนุษย์อะ
ใช้อาหารเหลือของเราเนี่ยแหละครับ
เอออาหารมนุษย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีสารอาหารสูงสุดแล้วทุกคนเนาะนี่ให้ดูดินของเราเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ใช้หมักอย่าลืมหมักเศษอาหารเนาะ
อืม
อ่า แล้วก็มีคำถามพี่ดีกลับมากทมแล้วเหรอคะกลับมาแล้วค่ะ นะคะนั่นเลยโอเคเนาะแสงก็เริ่มหมดละ
แสงหมดละ
ใครอ่ะพี่โพจ๋างั้นพี่โพฝากบอกหน่อยว่าพี่โพหนูดีมีความฝันว่าอยากให้ลูกเพจทุกคนมีสวนผักออร์แกนิกแบบนี้ในรูปแบบในสไตล์ของตัวเองไว้กินเองพี่โพช่วยบอกประสบการณ์และความสุขในการปลูกผักของตัวเองจากเป็นคนที่ไม่เคยปลูกผักเลยแล้วมาปลูกผักสิ่งที่พี่โพได้ประสบพบเจอในชีวิตคืออะไร
คือ อย่างแรกเลยนะครับเข้าใจว่าคนที่เขายุ่งไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาจริงๆแต่ว่าถ้าสนใจปลูกผักเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เริ่มแต่ว่าเริ่มในสเกลที่เล็กนะไม่ต้องออกไปโอ้โหเป็นแปลงอะไรขนาดนี้เพราะว่านี่ขนาดแปลงสาม สามสิบห้าสิบตารางวาเนี่ยยังเอาจริงๆนะดูแล
กิน
กันหลายคนเลยนะมันมันถึงจะเอาอยู่ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็มันงานมันเยอะมากครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงเนี่ยก็ทำตรงระเบียงข้างบ้านนะครับ
ในกระถางไปอะไรไป
ในกระถางในอะไรเริ่มเริ่มเล็กๆนะฮะแล้วแล้วหลังจากที่เริ่มได้กินเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ยมัน work แล้วก็เราก็เริ่มแบบขยายไปเรื่อยๆ อย่างนั้นน่าจะดีกว่า
ใช่นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครดูแล้วนะคะคอนเทนต์แบบนี้ชอบนะคะฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะคะเพราะหนูดีกับพี่โพจะมาพูดคุยแล้วก็มาตอบคำถามแบบนี้เรื่อยๆเนาะเพื่อให้เพื่อนๆที่เริ่มต้นนะคะมือใหม่สามารถเริ่มต้นทำต่อไปได้ค่ะมีหนอนมากินใบหรือหนอนชอนใบแล้วทำยังไงดีอะคำถามสุดท้ายก่อนแยกย้ายในวันนี้ค่ะพี่โพ address หน่อย
ถ้าต้นมันใหญ่ก็เด็ดไปกินเลยครับ
เด็ดกินเลยเนาะถ้าต้นใหญ่เราต้อง
เด็ดกินเลยถ้าต้นใหญ่ก็ตัดทานเลยครับอย่างอันเนี้ยครับหนอนเพียบเลย
อ่ะไหนดูซิอ่ะพี่โพไหนโชว์หนอนเพียบให้น้องๆดูหน่อยซิอ่ะหนอนเพียบหนอนเพียบทำไงคะ
อ่ะหนอนเพียบ เนี่ยคือมันแก่แล้วจนแบบบางตัวมันออกดอกออกเหล่าฝักแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ
อันนี้คือผักอะไรทุกคนอันนี้คือผักอะไร
อันนี้คือผักกาดขาวเนี่ยฮะ
ผักกาดขาวนะคะ
เย็นไหมเย็นไหม
อืม
แสดงว่าเนี่ยพวกเนี้ยมันมันแก่แล้วไงแล้วมันเริ่มอ่อนแอแล้วมันเหมือนแบบเออพอมันมันเกินอายุของมันแล้วครับมันก็จะเริ่มทรุดโทรม
เนาะ
วิธีวิธีแก้ปัญหานี้ก็คือก็ตัดเลยตัดไปกินเลยโละแปลงเลย
รีบกินก่อนมันทรุดโทรม
ใช่อาจจะตัดแจกจ่ายชาวบ้านหรือเอ่อเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอย่าทิ้งไว้นานเพราะยิ่งทิ้งไว้นานเนี่ยแมลงก็จะมาลงพอมันลงปุ๊บมันก็จะลามไปต้นข้างๆเพราะฉะนั้นรีบตัดไฟแต่ต้นลมเลยครับ
เนาะก็รีบกินก่อนที่เมื่อก่อนดีจะห่วงผักมากไม่ยอมกินนะพอมันแก่อู้ยไม่
มีหนอนชอนใบทานได้เหรอครับทานได้สิครับก็ล้างเอาปัดปัดเอาหนอนออกแล้วก็ล้างให้สะอาด
ใช่ค่ะ หนอนไม่มีพิษค่ะ
ใช่ครับ
หนอนไม่มีพิษและมีโปรตีนเพราะฉะนั้น
อ่าถ้าเผลอเคี้ยวเข้าไปก็เป็นโปรตีนไม่ต้องห่วง
ใช่ ใช่ไม่ต้องเอาไปหมักค่ะถ้าถ้าเกิดว่ามันหน้าตาไม่สวยก็กินได้ค่ะนะคะเพราะว่าเพราะว่าไม่มีพิษจริงๆแหละเนาะ
อืม ใช่ก็ล้างไปเอาไปผัดฆ่าเชื้อโรคนิดนึงโอเคทานได้
happy ค่ะ
number one
number one โอเค number one โอเค number one นะคะมาแยกย้ายกันนะคะแสงหมดแล้วค่ะแต่เราจะกลับมาเรื่อยๆเนาะกับสวนผักของเรานะคะฝากแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆหันมาปลูกผักกันค่ะสำหรับวันนี้
โอเค ได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ